ประกาศิตราชามังกร บทที่ สี่พันหกร้อยยี่สิบแปด การจับกุม ชิวตู่ไม่แปลกใจเลยกับทัศนคติของพ่อของเขา เพราะในสายตาของชิวหวันชิงสิทธิมีความสำคัญมากกว่าลูกชายของเขาเอง คุณสามารถอยู่รอดได้โดยไม่มีลูกชาย แต่ถ้าไม่มีสิทธิ์มันจะลำบากถ้าคุณพยายามพาพวกเขาไป ตอนนี้พลังของชิวหวันชิงมุ่งเน้นไปที่การควบคุมเมืองสัตว์ร้ายทั้งหมดขณะนี้มีนายพลสัตว์ร้ายสามคนในเมืองสัตว์ร้าย แต่ละคนควบคุมด้านหนึ่งชิวหวันชิงต้องการมอบนายพลสัตว์ร้ายอีกสองคนแล้วจึงสั่งการเมืองสัตว์ร้ายทั้งหมด เจ้าเมืองไม่ได้ปรากฏตัวมาเป็นเวลานาน และในที่สุดเขาก็จะขึ้นสู่ความเป็นอมตะ เมื่อเจ้าเมืองขึ้นไปเจ้าเมืองคนใหม่จะต้องปรากฏตัวในเมืองสัตว์ร้าย ชิวหวันชิงต้องการเป็นเจ้าเมืองคนใหม่ดังนั้นก่อนที่เจ้าเมืองจะขึ้นไป เขาจะต้องพัฒนาพลังของตัวเองและผนวกนายพลสัตว์ร้ายอีกสองคนไว้ในคราวเดียว ในความเป็นจริงในบรรดานายพลสัตว์ร้ายทั้งสามไม่เพียงแต่ชิวหวันชิงที่คิดเช่นนั้น แต่นายพลสัตว์ร้ายอีกสองคนก็คิดเช่นนั้นเช่นกัน ซิงดาวหลงก็ต้องการที่จะเป็นเจ้าเมืองในท้ายที่สุด ไม่เช่นนั้นเขาคงไม่ไปจีบแขกและสัญญาว่าจะได้รับผลประโยชน์มากมาย ชิวตู่จากไปพร้อมกับคนของเขาเพื่อตามมาหาคนที่แอบซื้อหินวิญญาณนางฟ้า ท่านครับนี่คือที่ที่เราอยู่เราพบว่าเจ้าของลานนี้ชื่อเฉียนหยู เขาเป็นพระที่เป็นมนุษย์เขาเพิ่งซ่อนรัศมีของเขาและแอบซื้อหินวิญญาณนางฟ้าในราคาที่สูงในเมืองสัตว์ร้าย สจวตของคฤหาสน์ชิวติดตามชิวตู่และรายงานด้วยเสียงต่ำ เมื่อมองไปที่ลานเล็กๆที่ไม่เด่นตรงหน้าเขาชิวตู่กล่าวว่า ส่งคนมาล้อมสถานที่นี้และเชิญอาจารย์หลวนมาต้องมีรูปแบบในลานนี้ ท่านพ่อบอกว่าพยายามปราบพวกเขาให้ได้มากที่สุด อย่าต่อสู้และฆ่าพวกเขาตอนนี้เราก็จ้างคนอยู่เหมือนกัน ชิวตู่รู้ว่ามีรูปแบบอยู่ในลานบ้านและเขาไม่สามารถบังคับเข้าไปได้ ยิ่งไปกว่านั้นพระที่เป็นมนุษย์ซ่อนตัวอยู่ในเมืองสัตว์ร้ายมาเป็นเวลานาน และยังแอบซื้อหินวิญญาณอมตะอีกด้วย เขาก็มีความสามารถเช่นกันชิวตู่ต้องการเอาเงินไปแต่เพื่อสิ่งที่พวกเขาใช้ นายน้อยเราได้ส่งคนมาล้อมสถานที่นี้แล้ว และอาจารย์หลวนก็กำลังเดินทางมาแล้ว ผู้จัดการ บอก หลังจากที่ชิวตู่ได้ยินสิ่งนี้เขาก็จ้องมองแม่บ้านด้วยความชื่นชม ท้ายที่สุดแล้วคนที่สามารถเป็นแม่บ้านของคฤหาสน์ชิวจะต้องมีความสามารถในการสังเกตอารมณ์ของผู้คน ไม่กี่นาทีต่อมาชายชราสวมชุดสีเขียวและเคราแพะก็ได้รับเชิญ ชายชราคนนี้คือปรมาจารย์หลวนที่ชิวตู่กล่าวถึงซึ่งเป็นปรมาจารย์ด้านรูปแบบ หัวหน้าค่ายกลได้รับความเคารพนับถืออย่างมากในเมืองอสูร อาจารย์หอลอวอนอ เมื่อเห็นอาจารย์หลวนมาชิวตู่และแม่บ้านก็รีบทำความเคารพ อาจารย์ชิวทำไมคุณถึงมาพบฉัน อาจารย์หลวนถาม อาจารย์หลวนมีพระภิกษุซ่อนอยู่ในบ้านนี้สงสัยบ้านนี้ต้องมีรูปขบวนจึงขอให้อาจารย์หลวนช่วยทำลายรูปขบวนและไม่รบกวนคนข้างใน ชิวตู่กล่าว สิ่งเล็กๆน้อยๆ หลังจากอาจารย์หลวนพูดจบรูนก็แอวบขึ้นมาบนฝ่ามือของเขา จากนั้นโบกมือเบาๆอักษรรูนก็ค่อยๆลอยออกไปจากนั้นแสงสีขาวจางๆก็ส่องประกายไปทั่วทั้งบ้านและไม่มีปฏิกิริยาใดๆเลย นั่นสินะ อาจารย์หลวนพูดอย่างใจเย็น แค่นี้พอแล้วเหรอ ชิวตู่ตกใจแล้วก็ไม่ได้ที่จะชม อาจารย์หลวนเป็นปรมาจารย์ด้านรูปแบบที่มีชื่อเสียงจริงๆเขาน่าทึ่งจริงๆ ฉันสามารถทำลายรูปแบบระดับต่ำนี้ได้อย่างง่ายดาย มันไม่มีพลังอะไรเลย อาจารย์หลวนกล่าวอย่างภาคภูมิใจ หลังจากทำลายรูปแบบแล้วชิวตู่และคนของเขาก็รีบเข้าไปในลานบ้านทันที ในเวลานี้เฉียนเยโวยังคงคัดแยกหินนางฟ้าที่ซื้อมา เขาวางแผนที่จะขอให้เฉินปิงมารับพวกมันท้ายที่สุดหากเขามีหินนางฟ้ามากเกินไปมันจะดึงดูดความสนใจของวังของเจ้าเมือง เนื่องจากบ้านทั้งหลังได้รับการปกป้องโดยรูปแบบ เฉียนอยู่ไม่คิดว่าจะมีใครบุกรุกเข้ามาโดยไม่แจ้งให้ทราบ ดังนั้นเขาจึงผ่อนคลายความระมัดระวัง เมื่อถึงเวลาที่เขาสังเกตเห็นใครบางคนกำลังมา มันก็สายเกินไปแล้ว บทที่ สี่พันหกร้อยยี่สิบเก้า งานของสุนัขและม้า ชิวตู่เตะประตูเปิดออกและปรากฏตัวต่อหน้า เฉียนเยโว เฉียนเยโวตกตะลึงมีหินนางฟ้ากองอยู่ตรงหน้าเขา คุณกล้าหาญมากคุณกล้าที่จะซื้อและขายหินวิญญาณอมตะเป็นการส่วนตัวในเมืองสัตว์ร้าย ชิวตู่มองไปที่หินวิญญาณนางฟ้าต่อหน้า เฉียนเยโวแล้วตะโกนด้วยความโกรธทันที เหตุผลที่ชิวตู่ไม่เปิดเผยตัวตนของเฉียนเยโวซึ่งเป็นพระที่เป็นมนุษย์โดยตรง ก็เพราะเขากลัวว่าเฉียนเยโวจะกระโดดข้ามกำแพงและต่อสู้เพื่อชีวิตของเขา การขายหินวิญญาณนางฟ้าเป็นการส่วนตัวไม่ใช่อาชญากรรมที่ร้ายแรงนัก แต่ถ้าพระที่เป็นมนุษย์ออกไปเที่ยวในเมืองอสูรและกล้าทำสิ่งนั้น เขาจะถูกลงโทษประหารชีวิตอย่างแน่นอน อาจารย์ชิว เฉียนเยโวตกใจเล็กน้อยเมื่อเห็นว่าเป็นชิวตู่ที่พาผู้คนมาที่นี่ด้วยตนเอง ท้ายที่สุดแล้วเรื่องแบบนี้มักจะทำโดยทีมบังคับใช้กฎหมายของเมืองสัตว์ร้ายคนที่มีสถานะชิวตู่จะนำผู้คนไปจับกุมคนที่ขายหินวิญญาณนางฟ้าเป็นการส่วนตัวได้อย่างไร ในเมื่อคุณจำฉันได้มันจะช่วยคุณแก้ปัญหาได้เพียงแค่สารภาพผิดและหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดจากมือและเนื้อของคุณ ชิวตู่ตะคอกและกล่าวว่า เมื่อเห็นว่าชิวตู่ไม่ทราบถึงตัวตนของมนุษย์ของเขา เฉียนเยโวก็แอบถอนหายใจด้วยความโล่งอกจากนั้นก้มศีรษะลงแล้วพูดว่าอาจารย์ชิวฉันมีความผิดฉันแอบขายหินวิญญาณนางฟ้าฉันสารภาพและยอมรับการลงโทษ ชิวตู่รู้สึกพอใจมากเมื่อเห็นทัศนคติของเฉียนเยโวคนประเภทนี้เก่งที่สุดที่จะพิชิต คุณจะถูกลงโทษอย่างแน่นอนสำหรับการขายหินนางฟ้าเป็นการส่วนตัวแต่เนื่องจากคุณมีทัศนคติที่ดีคุณจึงสามารถหลีกเลี่ยงการเข้าคุกและยึดหินนางฟ้าเหล่านี้ได้ ชิวตู่กล่าว เฉียนเยโว่มองไปที่ชิวตู่ด้วยความไม่เชื่อและพูดด้วยความตกใจบนใบหน้า สิ่งที่นายชิวพูดเป็นเรื่องจริงเหรอ ฉันไม่จำเป็นต้องเข้าคุกจริงๆเหรอ แน่นอนว่ามีคนจำนวนมากที่ขายหินวิญญาณนางฟ้าเป็นการส่วนตัว และยังมีคนที่ขโมยมันจากจุดซื้ออย่างเป็นทางการ ทุกวันนี้มีของแบบนี้มากมายและเราก็แค่เมิน ชิวตู่พูดอย่างไม่เป็นทางการ เฉียนเยโว่โง่เล็กน้อยเขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคำพูดเหล่านี้มาจากปากของชิวตู่ คุณรู้ไหมว่าคิวทูโกเป็นตัวแทนของคฤหาสน์ของเจ้าเมือง เป็นไปได้ไหมที่คฤหาสน์ของเจ้าเมืองมีความอดทนต่อการขายหินวิญญาณอมตะเป็นการส่วนตัว อาจารย์ชิวนี่ อยู่ครู่หนึ่งเฉียนเยโวไม่รู้ว่าจะพูดอะไรทัศนคติของชิวตู่ทำให้เขารู้สึกไม่จริงเล็กน้อย คุณแค่ขายหินวิญญาณอมตะเป็นการส่วนตัวเพียงเพื่อหารายได้ ฉันเข้าใจเรื่องนั้น แต่คราวนี้ฉันเป็นคนค้นพบและจับกุมคุณ ถ้าเป็นคนอื่นจากคฤหาสน์นายพลคุณอาจไม่โชคดีขนาดนี้ ฉันคิดว่าจะดีกว่าถ้าคุณซื้อหินนางฟ้าต่อไป แต่คุณต้องส่งมันไปที่บ้านของเรา แน่นอนเราจะให้คุณได้รับส่วนต่างของราคาด้วย ดังนั้นคุณไม่ต้องกังวลอีกต่อไป ชิวตู่ก้าวไปข้างหน้าและตบไหล่เฉียนเยโว่แล้วพูดว่า ดวงตาของเฉียนเยโว่เบิกกว้างด้วยความไม่เชื่อบนใบหน้าของเขา และการหายใจของเขาก็เร็วขึ้นเนื่องจากความตื่นเต้น คุณชิวคุณ คุณกำลังพูดความจริงใช่ไหม เฉียนหยูถาม แน่นอนมันเป็นเรื่องจริงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคุณเป็นสมาชิกของคฤหาสน์ชิวของเราจะไม่มีใครกล้าตรวจสอบคุณอีก หลังจากที่ชิวตู่พูดจบเขาก็เข้าหาเฉียนเยโวและพูดว่า ฉันรู้ว่าคุณเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ แต่คฤหาสน์ชิวของเราไม่เคยเลือกปฏิบัติต่อเผ่าพันธุ์อื่น ดังนั้นคุณไม่ต้องกังวล คำพูดของชิวตู่เปรียบเสมือนระเบิดที่ระเบิดในใจของเฉียนเยโว เขาไม่เคยคาดหวังว่าเมืองสัตว์ร้ายจะไม่เลือกปฏิบัติต่อเผ่าพันธุ์อื่นอีกต่อไป นี่จะทำให้เผ่าพันธุ์อื่นปรากฏในเมืองสัตว์ร้ายหรือไม่ หากเป็นกรณีนี้แล้วทำไมเขาต้องเข้าร่วมพันธมิตรต่อต้านด้วยล่ะ ไม่จำเป็นต้องต่อต้านเลย อาจารย์ชิวฉันเต็มใจทำงานหนักเพื่อคุณมากว่าที่เคย และฉันจะผ่านไฟและน้ำโดยไม่ลังเล เฉียนเยโว่คุกเข่าลงที่เท้าของชิวตู่ด้วยความตื่นเต้น อาศัยอยู่ในเมืองสัตว์ร้ายแห่งนี้ เฉียนเยโว่มักจะกลัวที่จะถูกค้นพบและเขาไม่กล้าออกไปข้างนอกด้วยซ้ำ ตอนนี้ถ้าฉันเป็นสมาชิกของคฤหาสน์ชิวฉันจะไม่ต้องกลัวอีกต่อไปและสามารถวิ่งอาละวาดบนท้องถนนได้ บทที่ สี่พันหกร้อยสามสิบ ความร่วมมือ ห้าห้าห้า ดีมากตราบใดที่คุณทำงานหนักคุณจะไม่ขาดแคลนทรัพยากรในคฤหาสน์ชิวของเราทั้งสามเผ่าพันธุ์มนุษย์สัตว์ประหลาดและสัตว์ร้ายมีความเท่าเทียมกัน ชิวตู่หัวเราะเสียงดัง ฉันจะทำงานหนักร่างกายของเฉียนเยโวสั่นเล็กน้อยด้วยความตื่นเต้น เอาละฉันจะเอาหินวิญญาณนางฟ้าออกไปและคุณจะไม่พลาดเหรียญวิญญาณทองคำสีม่วง หลังจากที่ชิวตู่พูดจบเขาก็โยนถุงเหรียญวิญญาณทองคำสีม่วงไปให้เฉียนเยโวโดยตรง อาจารย์ชิวหินวิญญาณอมตะเหล่านี้เป็นเครื่องบรรณาการของฉันต่อคฤหาสน์ชิว และพวกมันคือของขวัญอวยพรของฉัน เฉียนเยโวไม่กล้ารับเหรียญวิญญาณทองคำสีม่วงนั้น คฤหาสน์ชิวของเราไม่เคยทำเช่นนี้แค่เก็บเงินไว้และสะสมหินวิญญาณอมตะให้มากขึ้นในอนาคต ชิวตู่โยนเหรียญวิญญาณสีทองสีม่วงลงจากนั้นสั่งให้ใครสักคนเอาหินวิญญาณนางฟ้าออกไป เฉียนเยโวมองไปที่เหรียญวิญญาณทองคำสีม่วง และครู่หนึ่งเขาก็รู้สึกราวกับว่าเขากำลังฝัน เขาไม่เคยคิดเลยว่าผลลัพธ์สุดท้ายของเขาจะเป็นเช่นนี้ ฉันกลายเป็นสมาชิกของคฤหาสน์ชิวมาจากไหนก็ไม่รู้และอีกฝ่ายก็ใจดีมาก ตั้งแต่นี้ไปเฉียนเยโวตัดสินใจที่จะออกไปเที่ยวกับคฤหาสน์ชิวสำหรับการตกลงกับเฉินปิงเพื่อช่วยให้เขาได้รับหินวิญญาณแห่งนางฟ้า เฉียนเยโวได้ลืมเรื่องนี้ไปแล้ว เมื่อเฉินปิงมาหาเขาแค่คืนเหรียญวิญญาณทองคำสีม่วงให้เขา ชิวตู่เดินออกจากลานบ้านพร้อมกับเยาะเย้ยบนใบหน้าของเขา เขาไม่คาดคิดว่าเขาจะซื้อเงินได้เพียงคำพูดไม่กี่คำ และเขาไม่ต้องจ่ายราคาใดๆด้วยซ้ำ เหตุผลที่ชิวตู่ขอให้เฉียนเยโวแอบรับหินวิญญาณนางฟ้าต่อไปก็เพื่อหลีกเลี่ยงการดึงดูดความสนใจของนายพลสัตว์ร้ายตัวอื่น หินนางฟ้าที่รัฐบาลซื้อทั้งหมดได้รับการลงทะเบียนแล้ว และไม่มีใครสามารถซ่อนมันจากอีกฝ่ายได้ พวกมันทั้งหมดได้ผ่านมือของนายพลสัตว์ร้ายทั้งสามแล้ว เป็นเพราะเหตุนี้นายพลสัตว์ร้ายหลักทั้งสามจึงขี้เกียจเกินกว่าจะดูแลมัน ทำให้จุดได้มาอย่างเป็นทางการได้รับการปกป้องและขโมย ในความเป็นจริงแม่ทัพสัตว์ร้ายทั้งสามกำลังพัฒนาพลังและทรัพยากรในการกักตุนอย่างลับๆแต่พวกเขาต้องทำอย่างลับๆ นี่คือสาเหตุที่ชิวตู่ขอให้เฉียนเยโวแอบซื้อหินนางฟ้าให้กับคฤหาสน์ชิว ไม่นานหลังจากที่ชิวตู่จากไปเฉินปิงก็มาถึงด้วย ถ้าช้ากว่านี้อีกหน่อยทั้งสองคงจะได้เจอกันแล้ว ถ้าเจอกันคงคึกคัก ในเมืองแห่งสัตว์ร้ายแห่งนี้เฉินปิงกำลังต่อสู้กับชิวตู่และเขาอาจจะไม่ได้รับประโยชน์ใดๆเลย ทันทีที่เฉินปิงเดินเข้าไปเขาก็พบกับเฉียน อยู่ที่กำลังจะออกไปข้างนอก ลุงเฉียนคุณจะออกไปข้างนอกเหรอ เฉินปิงถามอย่างสงสัย คุณต้องรู้ว่าเฉียนอยู่เป็นพระมนุษย์ เขากลัวถูกจับแม้ว่าเขาจะซ่อนตัวอยู่ที่บ้าน แล้วทำไมเขาถึงกล้าออกไปข้างนอก เปล่าฉันได้ยินเสียงจึงออกมาดูไม่คิดว่าคุณจะมาที่นี่เข้ามาเร็วเข้า เฉียนเยโวโกหกและเชิญเฉินปิงเข้ามา เขาไม่สามารถปล่อยให้เฉินปิงรู้ว่าเขาได้เข้าไปหลบภัยในคฤหาสน์ชิวท้ายที่สุดแล้วเฉินปิงก็เป็นพระมนุษย์เช่นกันและเขายังขอให้เขาช่วยได้รับหินวิญญาณอมตะ ตอนนี้ถ้าเฉียนเยโวเปิดเผยว่าเขาเข้าไปหลบภัยในคฤหาสน์ชิวเขากลัวว่าเฉินปิงจะไม่พอใจ หลังจากเข้าไปในบ้านแล้วเฉินปิงก็พูดว่า ลุงเฉียนฉัน เฉินปิงไม่มีอะไรที่ฉันสามารถทำได้เพื่อช่วยให้คุณได้รับหินวิญญาณอมตะ การสอบสวนมีความเข้มงวดเมื่อเร็วๆนี้ดังนั้นฉันควรจะให้เงินแก่คุณดีกว่า เมื่อกล่าวเช่นนั้นเฉียนเยโวก็คืนเหรียญวิญญาณทองคำสีม่วงให้กับเฉินปิง เฉินปิงหยิบเหรียญวิญญาณทองคำสีม่วงแล้วพูดว่า ลุงเฉียนคราวนี้ฉันไม่ได้ตามมาหาคุณเพื่อซื้อหินวิญญาณนางฟ้า ฉันกำลังมองหาความร่วมมือจากคุณ ร่วมมือ ร่วมมือเพื่ออะไร เฉียนหยูถามอย่างสงสัย หลังจากที่เฉินปิงสร้างรูปแบบการป้องกันโดยไม่ตั้งใจ เขาก็กระซิบกับเฉียนเยโว คุณลุงเฉียนฉันค้นพบเส้นเลือดของหินวิญญาณนางฟ้า และต้องการร่วมมือกับคุณในการขุดมัน อะไรนะ เส้นเลือดนางฟ้าหิน เฉียนหยูสะดุ้งเสียงของเขาก็ดังขึ้นดวงตาของเขาเบิกกว้างด้วยสีหน้าเหลือเชื่อ ใช่แล้วเส้นหินนางฟ้านั้นมีหินนางฟ้าอยู่เป็นจำนวนมาก ถ้าเราร่วมมือกันในการขุดคุณไม่จำเป็นต้องแอบซื้อหินนางฟ้าใดๆเลย เฉินปิงพยักหน้าและกล่าวว่า เป็นไปไม่ได้จะมีเส้นเลือดของหินวิญญาณนางฟ้าได้อย่างไร ฉันไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับหลอดเลือดดำของหินวิญญาณนางฟ้ามาหลายปีแล้ว เฉียนหยูส่ายหัวไม่เชื่อเลย